ยอซอง สวัสดีค่ะ ค่ะวันนี้นะคะก็ อย่างที่บอกนะคะ ช่วงนี้ก็มาขายของที่ม่อนแจ่มแล้วนะคะ หนูก็ได้ทำคลิปนะคะ พาทุกคนนะคะไปดูสวนสตรอเบอรี่ปลายฟ้า แล้วก็พาไปดู ร้านขายผ้าเนาะที่เป็นแบบของชาวเขาเลยนะคะ ก็วันนี้นะคะก็จะ ให้ทุกคนนะคะดูนะคะว่า ช่วงนี้นะคะปกติเนี่ย ช่วงที่หนูไม่ได้มาขายของนี่นะคะ ก็อย่างที่ บอกนะคะก็คือกลับบ้านแล้วนะคะ ถ้ากลับไปอยู่ที่ม้งไมโครเวฟนะคะ ก็จะ มีการ ทำเนาะเสื้อผ้าเนาะทำเสื้อผ้าทำปอมๆทำอะไรนะคะ ของที่หนูทำทั้งหมดนะคะ วันนี้ก็นำมาขายแล้วที่ม่อนแจ่มนะคะ เดี๋ยวเราจะลองมาดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้างนะ ก็ถือว่าทำเยอะเหมือนกันนะคะ ไม่ใช่ไม่ทำนะ ทุกครั้งที่ทำก็ลงคลิปให้ทุกคนได้ดูแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ปกติก็ ไม่ได้ซื้อนะ <laughs> อย่างที่บอกนะคะก็คือช่วงที่หนูอยู่บ้านม้งไมโครเวฟเนี่ยถ้าว่างๆก็ จะ ทำ พวกผ้าเลยนะคะ ก็ไม่ได้อยู่นะ แล้วก็ถ้า ช่วงไหนที่ทำคลิปก็จะแบบไปอยู่ในป่าบ้างอะไรประมาณนี้เนาะ แต่วันนี้นะคะ เราไม่ได้อยู่ในป่านะ วันนี้ก็คือจะให้ทุกคนดูนะคะว่าผลงานทั้งหมดทั้งมวงที่ทำเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้วยกันนะคะ ก็จะเป็นร้านนะที่หนู นำของมาวางขายแล้วนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูนะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ค่ะก็ปีนี้นะคะ เราไม่สามารถที่จะทำร้านแบบใหญ่ๆเนาะ ก็เราจะทำร้านเล็กๆหน้าร้านของหนูนะคะ มันก็ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นปอมๆนะคะที่เรา ทำทั้งหมดนะคะ แล้วก็นำมาทำเป็นหมวกชาวขาวนะคะ อันนี้ก็ได้ทำคลิปให้ทุกคนดูแล้วนะคะ ว่าวิธีการแยกไหมแยกยังไงนะคะ แล้วก็ตอนทำปอมๆต้องมักยังไงนะคะ ก็ถ้าทุกคนดูคลิปตลอดนะคะ ก็จะเห็นนะคะ เพราะว่าหนูลงคลิปหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำหมวก หรือว่าทำที่คาดผมอะไรนี้นะคะ หนูก็จะทำวิธีหมดเลยนะคะ ตั้งแต่การแยกไหมจากพวงใหญ่ๆเนี่ยให้เป็นพวงเล็ก แล้วก็นำมามักเป็นปอมๆแล้วก็ตักเป็นลูกแบบนี้นะคะ อันนี้เราก็ได้ทำคลิปให้ทุกคนดูแล้วนะคะ ว่าช่วงว่างๆเนี่ยเราจะมีการทำงาน ทำผ้าอะไรประมาณนี้ออกมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นหมวกทั้งหมดนะคะที่เราทำนะคะช่วงที่ เราอยู่ที่บ้านม้งไมโครเวฟนะ ก็อย่างที่บอกนะคะถ้าเราอยู่บ้านเนี่ยเราก็จะทำงานเลย อันนี้ก็จะเป็นหมวกของเรานะคะหมวกชาวขาวเนาะของเรานะคะ นี่ ก็จะมีแบบ หลากหลายนะ ก็อย่างที่หนูบอกนะคะ ทำหมวกเยอะด้วยนะคะหมวกนี่รู้สึกว่า100 กว่าใบนะคะนี่ อันนี้ก็จะเป็นหมวกของเรานะที่เราทำนะคะ ก็ อย่างที่บอกนะคะก็ทำตั้งแต่ขั้นแรกเลยคือการแยกไหมการตักปอมๆนะคะแล้วก็นำมาประกอบเป็นรูปเป็นหมวกนะคะแล้วก็ทำคลิปไปหาลูกเดยด้วยใช่ไหมคะถ้าทุกคนติดตามนะคะก็จะ ทำแบบ เยอะมากเลยทุกขั้นตอนเลยอันนี้จะเป็นลูกเดยนะคะมันไม่ใช่ลูกปักนะเนี่ย เป็นลูกเดยนะคะนี่อันนี้เป็นหมวกนะที่เราทำในช่วงที่เราอยู่ บ้านม้งไมโครเวฟนะคะแล้วก็นำมาขายแล้วนะคะ นอกจากหมวกแล้วนะคะแล้วก็ที่คาดผมแล้วนะคะเราก็จะมีการทำเสื้อตัวนี้ด้วยนะคะนี่ ด้านบนนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเสื้อนะคะ ที่เป็นแนวแบบชาวขาวเนาะเป็นแนวชาวขาว คล้ายๆของย้าวนะคะอันนี้ ก็ถือว่าทำเยอะนะคะไม่ใช่ไม่เยอะนะนี่ เสื้อด้านบนที่มีไหม พรมนะคะรอบๆด้านนี้นะคะเดี๋ยว แป๊บนึงนะ อันนี้นะคะเสื้อของเราตัวนี้เนี่ยอย่างที่บอกนะแบบนี้อันนี้คือใช้ไหมพรมเลยนะคะเวลาแบบซื้อไปเราก็ไม่จำเป็นนะคะ สามารถซักเครื่องได้เลยมันจะไม่หลุดนะไหมพรมตัวนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็น เสื้อเนาะนอกจากเราจะทำหมวกแล้วเราก็จะทำเสื้อด้วยนะคะก็จะเป็นแนวแบบชาวขาวประยุกต์อะไรประมาณนี้เนาะ นอกจากนี้แล้วนะคะเราจะมีหมวกมีเสื้อแล้วนะคะเราก็มีแบบชุด กะเหรี่ยงด้วยนะคะนี้จะเป็นชุดกะเหรี่ยงนะก็จะเป็นงานทอมือเลยนะคะมันไม่ได้แบบเป็นเครื่องเนาะ อันนี้นะคะก็ลายของเขาก็จะประมาณนี้ อันนี้เป็นผ้าของกะเหรี่ยงเนาะแล้วก็เราก็จะมีการทำชุดเด็กด้วยนะคะนี่ อันนี้ชุดเด็กของเรานะคะ ก็มีตั้งแต่ไซส์เบอร์1นะคะนี่ อันนี้เบอร์1ก็จะเป็นเบอร์เล็กสุดนะเบอร์1จนถึงเบอร์ที่แบบใหญ่สุดเลยนะคะ ดูได้ค่ะ ค่ะ ชุดเด็กของเราเนาะอันนี้จะเป็นชุดเด็กผู้ชายนะคะมีตั้งแต่เบอร์ เล็กสุดนะคะไปถึงเบอร์ที่ เป็นของเด็กโตเลยนะคะก็จะมีอันนี้ นะคะมีตั้งแต่เบอร์เล็กไปยังเบอร์ใหญ่สุดเลยนะคะของเด็กโตเนาะ นอกจากนี้แล้วนะคะเราก็มีชุดเด็กผู้หญิงด้วยนะคะก็จะเป็นแนวแบบนี้ อันนี้จะเป็นแนวแบบเด็กดอยนะคะมีเด็กดอยด้วยนะคะ ก็ถือว่าเราทำผ้าออกมาเยอะนะไม่ใช่ไม่เยอะเยอะมากด้วยนะคะ แล้วก็ชุดนี้ด้วยอันนี้ก็จะเป็นชุดเรสเนาะ ธรรมดานะคะ ก็ อันนี้ก็เป็นอีกด้านหนึ่งนะของร้านนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดูอีกด้านหนึ่งนะคะ ก็ด้านนี้เอาอาจจะมืดๆหน่อยด้านนี้ก็ ด้านนี้นะคะก็มีเหมือนกันนะคะก็มีเหมือนกันอันนี้เราก็ทำเองนะตัวนี้ ทำเองไม่ได้แบบ ซื้อนะทำคนเดียวนะคะส่วนใหญ่ก็เราจะทำเป็นงานฝีมือของตัวเองมากกว่าเลยนะคะนี่ มีไม่กี่แบบนะที่เราซื้อนะคะส่วนใหญ่ทำนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแนวประมาณนี้เนาะนี่ ส่วนใหญ่ก็ทำนะคะไม่ใช่ <laughs> ซื้อเนาะปกติเนี่ยหนูก็จะทำนะหนูไม่ได้ซื้อเนาะแล้วก็ เดี๋ยวเราจะไปด้านนี้นะคะอันนี้ก็จะเป็นเสื้อคลุมนะเสื้อคลุมด้านหลังเป็นหมวกส่วนใหญ่ก็จะใช้ผ้าทอเครื่องนะคะทำตัวนี้สีไม่ตกนะคะ ตัวนี้จะเป็นผ้าแบบ ผ้าทอเครื่องนะคะตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นผ้าเนื้อผ้าของเขาจะอย่างเดียวกันแต่ว่าตัวนี้จะเป็นผ้าคลุมไหล่เนาะผ้าคลุมไหล่แล้วก็ด้านหลังมีหมวกนะคะ ก็ลักษณะของเขาจะเป็นแบบนี้นะคะนี่ ด้านหลังคือจะมีหมวกเลยเราสามารถปรับฮุบได้อะไรประมาณนี้เนาะ นี่ เอาไว้ก่อนนะ แล้วก็ อันนี้ นี่ ถ้าทุกคนอย่างที่บอกนะคะถ้าตามคลิปตลอดเนี่ยก็จะเห็นเนาะว่า มีการ ทำพวงกุญแจสตรอเบอรี่ด้วยนะคะก็ได้สอนวิธีการทำหมดแล้วนะคะอยู่ในคลิปนะถ้าตามทุกคนตามแล้วก็ดูปกติเนี่ยก็จะเห็นนะคะ ก็อันนี้ ก็จะเป็นผลงานเนาะทั้งหมดทั้งมวลนะคะที่ เรา ได้ทำนะคะแล้วก็นำมา ขายในวันนี้นะคะแล้วก็อยู่ที่ม่อนแจ่มด้วยนะคะ ค่ะก็เป็นยังไงบ้างคะก็อย่างที่บอกนะคะงานที่ทำเนาะในช่วงที่เราอยู่บ้านม้งไมโครเวฟนะคะเราก็ นำมาขายแล้วที่ม่อนแจ่มนะคะก็ ถือว่าเยอะไหมก็เยอะนะคะไม่ใช่ไม่เยอะนะแต่ปีนี้เราไม่สามารถที่จะทำร้านแบบ ใหญ่ๆเนาะได้เท่ากับ ปีที่ผ่านมาเนาะเนื่องจากว่า ร้านของเรานะคะพื้นที่มีจำกัดเนาะก็จะทำเป็นร้านแบบ เล็กๆนะคะไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะคะ แล้วใครนะคะที่มาเที่ยวม่อนแจ่มนะคะก็สามารถที่จะ มา ดูได้นะคะมาดูแล้วก็มาแบบลองสายถ่ายรูปได้นะคะไม่ซื้อไม่ว่ากันนะคะมาดูได้นะคะช่วงนี้หนูอยู่ที่ม่อนแจ่มนะคะ ก็ถ้า FC ทั้งไหนนะคะที่แบบ อยากมาลองผ้าของหนูก็มาลองได้นะคะลองแล้วก็ ลองนะแล้วก็ไม่ซื้อไม่ว่ากันนะคะสามารถมา ลองแล้วก็มาเที่ยวได้นะคะหนูก็อยู่ที่ม่อนแจ่มนะ หลายๆคนนะคะคงจะไม่รู้จักชื่อของหนูเนาะเพราะว่าหนูตั้งแต่ที่หนูทำคลิปมาเนี่ยหนูไม่เคยพูดชื่อเลยนะคะแต่ว่า หนูชื่อจริงๆนะคะหนูชื่อ ยุพินเตชะเลอพนานะคะนี่เป็นชื่อของหนูนะแล้วก็ถ้าเป็นชื่อม้งเขาจะเรียกหนูว่าเพ้งนะคะ ก็ ถ้าใครนะคะที่มาเที่ยวนะคะก็สามารถมาแบบ แวะดูได้นะคะ <laughs> แวะดูได้ลองได้นะคะไม่ซื้อไม่ว่ากันนะคะ ก็คิดว่านะคะ FC หลายๆท่านนะคะก็คงจะมาเที่ยวแล้วนะคะในช่วงนี้เนาะ ก็ วันนี้นะคะก็ให้ทุกคนดูนะคะผลงานทั้งหมดนะคะที่เราทำเนาะที่เราอยู่บ้านม้งไมโครเวฟแล้วก็ช่วงว่างๆเราก็จะทำเป็นผ้าเป็นอะไรแบบ ที่สามารถนำมาขายได้เราก็จะทำเนาะแล้วก็มีการทำคลิปเรื่อยๆด้วยนะคะ ก็คลิปนี้ก็ขอตัวลาเพียงแค่นี้ก่อนค่ะแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยไปเจอกันในคลิปต่อๆไปค่ะ